ครับตอนนี้ก็ เกิดปัญหาแล้วครับ จะไปอัดฟาง ทุ่งโน้นแต่ ลมครับติด ก็สวัสดีครับผม TOEY FAST ริมคลองเรสซิ่ง ติดแล้วครับ เจองานหยาบ2 วันแล้ว เดี๋ยวเอาเฟียงใส่ก่อน เดี๋ยวก็ ช่วยกันทำก่อนครับ ครับตอนนี้ก็ใกล้ขึ้นแล้วครับ ถอยยาวมาถอยยาวมา พอแล้ว มืดหน่อยนะครับ โอ้ยจะขึ้นไปเฮ็ดหยัง บ่ต้องข้ามไปเนี่ย <laughs> เปิดงานด้วยบาดนี้ โอ้ย เกือบบ่รอดครับเพราะว่าย่านมันติดตอนนี้งานเขาอยู่ครับนี่ นี่ครับ ห้อยผมโบกมา
เฮ้ยลาติดลมเลย
นี่ ว่าสิมากันแท้เพิ่นขามมาทุ่งนี้
มันลอยติดลมอยากได้คลิป
ไปตำ <laughs> กันแท้ รอพี่รวยๆครับโอ้ย
มันก็แย่อยู่
คนมันห่าวไหมครับก็จัดให้ครับจะคลิป
รถเป็นล่างจะซื้อดอกคนขับเป็นล่าง
สองมือแล้วครับหมู่บ้านกับพี่รวยๆแล้ว
เอาไปอยู่ดอก ยิบยิบ หูจักบ่ถังเล็ดซิ่งบ่มีติด
ติดตามช่องไว้นะครับทั้งเลสซิ่งครับตอนนี้ก็ลงมาอัดแล้วบ่ work ครับ สิขึ้นครับเบิ่ง
นี่ขอกันนวล
มันฟรีล้อเกิน ก็เดินทางกลับครับเบิ่งครับนั่น ห้วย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  ตายครับ ไปแล้วครับโอ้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 เฮ้ยเฮ้ยมันก็ไปทางพุ่น ล้อมันลากมันดึงรถไปครับ ล้อมันบ่หมุนมันก็เลย หมุนเครื่อง นะครับ รอยพญานาค ลูกหลากอย่างยาวเลย กลับทางเก่าครับ มันสิกลับได้บ่ทางเก่า ถังเรสซิ่งครับ ติดตามช่องเพิ่นนำแหน่ ช่องชื่อว่าอิหยัง
จิบจิบครับแค่นี้ ไม่อยู่ถังเลสซิ่งพยักดอก
ซื้อ นี่
ระดับถังเลสซิ่งเนี่ยไม่มีติด จิบจิบ
นี่ครับก่อนมันแน่นอยู่ ไปวันอีกแหน่จักหน่อยให้มันตก
เอาไปขายครับ10 บาทมั้ง มาได้ค่าM100สนใจครับฟางติดตัวเนี่ย10 บาท พอได้ค่าM100
ไปรอดูตอน ข้ามเลยครับ ถังเรซซิ่งแกจะเอาอยู่ไหม บ่ทันได้ออกดอกจานแน่นปานนี้ เอา แน่นเกินครับ ตัดไปตอนขามกันแท้เลยครับ นี่นะครับ ทางกลับ ก็ขอโทษขออภัยด้วยครับที่ลมเข้าลมมันแห้งเกิน ครับ บอกเพียงนี่เออ ก็เรียบร้อยแล้วครับ ย้ายทุ่งเลย ก็ขอฝาก ติดตามด้วยนะครับ ช่อง TOEY FAST ริมคลองเรสซิ่ง ก็จะมีอะไรใหม่ๆมาให้ดูครับถ้าอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามครับขอบคุณครับ